กรมสุขภาพนานาชาติ สูตรการรักษานวัตกรรมใหม่เพื่อการลดน้ำหนักลด 15 กใน 4 สัปดาห์โดยไม่ใช้สารเคมีไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขานายแพทย์เจตพลพิทักษ์สถาพร การอดอาหารการออกกำลังกายการดูดไขมันเหล่านี้เป็นวิธีหลักที่ใช้กำจัดน้ำหนักส่วนเกินได้กลายมาเป็นผู้พลิกวงการสูตรการรักษาที่ช่วยกระตุ้นการลดน้ำหนักอย่างเป็นธรรมชาติ คืออะไร ได้รับการทดสอบทางคลินิกแล้วว่าสามารถช่วยกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึมฟื้นฟูส่วนประกอบหลัก สารสกัดจากผลส้มแขกอุดมด้วยช่วยดักจับแป้งเผาผลาญไขมันเก่าแอนคานิทินแอนทาเทรสแอนคานิทินเป็นสารตั้งต้นที่นำกรดไขมันไปเผาผลาญสารสกัดจากกระบอกเพชร สารสำคัญในกระบองเพชรมีความสามารถในการอุ้มน้ำและรักพงใบบัวบกช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายขับล้างสารพิษตกค้างในร่างสารสกัดจากพริกไทยดำสารสกัดจากพริกไทยดำให้สารสำคัญซึ่งเป็นที่เกี่ยวคุณสมบัติหลักของ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความอยากอาหารล้างสารพิษและช่วยบล็อกไขมัน ช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างช่วยเพิ่มสมรรถภาพในกระบวนการการย่อยอาหาร ช่วยควบคุมน้ำหนักช่วยควบคุมแคลอรี่ ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคอ้วน เนื่องจากผลิตภัณฑ์จะไปช่วยกระตุ้น 5 กิโลกรัมต่อวัน มีประสิทธิภาพสูงมากและใช้ได้ผลแม้แต่ในผู้ที่มีปัญหาน้ำสำคัญ มีรายงานเพิ่มเติมว่าฤดูหนาวเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเริ่มต้นลดน้ำหนักมากที่สุดการวิจัยผลลัพธ์ของจากการทดสอบในห้องทดลองโดยสถาบันวิจัยของกรมสุขภาพการศึกษาตามแผนจากประชากร100 คนที่มีน้ำหนักเกินซึ่งใช้เป็นอาหารเสริมทุกวัน 1. มวลไขมันลดลงปริมาณระหว่าง 10 ถึง 15 ก ลด 15 ก จำนวนเก่าลด 13 ก จำนวน100จุดประสงค์ของการทดสอบการลดน้ำหนักนี้คือการลด 2. ระบบเมตาบอลิซึมทำงานได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน 3. ร่างกายสมส่วนและ 4. ตับและระบบต่อมไร้ท่อมีการทำงานที่ดีขึ้น ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถเพิ่ม